บายดีพี่น้อง กราบสบายดีพี่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าเอาอาสุขุสุคนสุหมองสุบอนอยู่ในประเทศและต่างประเทศพี่น้องเมื่อในเฮากะสิมาเอาขี่เล็กพี่น้องเอ้ย มาเอาน้ำเราก็เลยไปเอาขี้เหล็กเลยพี่น้อง นี่ต้นขี้เหล็ก เฮาสิ ตอนนี้บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ยเช้าแห้งอะไรได้ <laughs> ตื่นนอนแล้วก็มาโลดพี่น้อง
เปิดกล้องหน้า กล้องหน้า
อ่าพี่น้อง มาเอาอยู่เฮือนน้องดำคือเก่าพี่น้องเอ้ยนี่ต้นขี้เหล็กเฮาสิเอา มื้อนี้เฮาสิให้น้องต้านเป็นมือกล้องให้สนี่พี่น้องเอา น้องต้าน
ทางไหน
กลับสบายดีอีกรอบหนึ่งพี่น้อง เฮาสิเอาจังไดวะ อุ้ย <laughs> พี่น้อง สนี่ก็มา ตกกกมากับขี้เล็กพี่น้องเอ้ย อู้ อุ้ย เกิดมันเอื้อยตกหามเอ้ย น้องคือเห็นสุกสอบใช่ไหม มาเก็บลูกหลานมาเก็บ มาเก็บเอ้ยสิเป็นคนถือเจ้าเจ้าก็เป็นคนเก็บเอาไหม สมณะกับต้นกระโตแทน ฮะ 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 ไม่ได้สิขึ้นได้ น้อง อุ้ย ทีนี้เกือบเบิร์นบรอดพี่น้องเอ้ย เฮ้ย มือกล้องกันแมนอยู่ไกลเนาะ อยู่ไกลสินี่แต่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันบรอดพี่น้องขึ้นมานี่กะ เก็บทำเก็บ เอาสินี่เมื่ออัน เอาพักที่เรียกเมื่อแกงกับพี่น้อง บ่มีหยังกินเนาะ เฮาบ่มีหยังสิให้สร้างกินพี่น้องเอ้ย เฮาก็เลยสิเก็บผักขี้เหล็กเมื่อแกงสู่สร้างกินเนาะสร้างเฮ็ดเฮือน เก็บกองไว้เด้อฮัมเด้อ
ไอ้ดอกอันนี้เก่งนะ
<laughs> สนี่ก็มันตกกกไม้พี่น้อง อุ้ยได้สิลงได้นี่นะไปหากันได้มาก่ายเด้อ สนี่ขึ้นมาแล้วบ่ลงบ่ได้พี่น้อง มีแต่ยอดงามๆพี่น้องเอ้ย มาตาอ่อนซ้อนค่ะ โอ้ มือก้อนกับสิปากกึกในจังหน่อยพี่น้อง น้องตาล ว้าวบ่เก่งปานใดเนาะ มาขี้เหล็กสมงามแท้โอ้โอ้ยพี่น้องทีนี้บ่ฮู้ว่าบาดตอนไหนเลือดออกเลยแต่เศร้าแต่เสี้ยว
ป้าโต้งูมาไปป้ายอันมาอีกผู้บ้าน
แมน
อันอากตาหมดแดงเด้อเธอหัวน่ะ
ว้าย ให้มันเอามาไว้คือขวงแท้บ่เอากระต่ายมดแดงมาไว้เทิงหัวเสนี่พี่น้องเอ้ยเนี่ยนี่มดแดงก็สิมาหามเสนี่แล้วคะแนนนี่นะให้มาไว้ฮะ
เอาเก็บใส่นี่ลูกหลา
เอาเอาอันใบแก่ออกให้หน่อยเด้อ
โอ้ยเก็บใส่โหลดผู้ลูกก็ได้
<laughs> เก็บใส่รถบ่
อัน น้องหลาเพิ่นก็เก็บใส่โหลด
เออเดี๋ยวเมื่อแกงสุดสานกินพี่น้องเอ้ยคันสิซื้อกะซื้อคันสิซื้อเฮาก็บ่ค่อยมีเงินเนาะ
อันอยู่ตลาด
เฮาก็เอาแบบนี้เลยว่าแกงพี่น้องเอ้ย
อยู่ตลาดปักช่องเขาจะถามหาผักขี้เหล็ก
บ่เออเขาบอกเก็บไปขาย
ไป ไปต้มขายครับอันไปต้มอันขายเขาจะว่า
แม่บ้านเฮาเราบ่อึดผักขี้เหล็ก
ในหนาห้องหมอน่ะเด้อันเขาจะไปเอาแล้วเขาจะหวงกัน
เออจะห่วงกันบ่
อืม
อืมเพื่อนคอยน่ะบ่อึดเจ้าคือบ่ว่า
นี่แต่ยอดงามๆเขาจะว่า
เออพี่น้องคนเก็บซอยก็มีแม่น้องดอกน้องดำพี่น้องเอ้ยแม่น้องดำเท่าอื่นเนาะเพิ่นมาเก็บซอยซะนี่พี่น้องเอ้ยพอซะนี่ก็มาเอาแต่เช้าแต่เสี้ยวพี่พี่เลือกได้พี่น้องเอ้ยตื่นเช้ามากก็มาเลยมาเอาน้ำก็ยังบ่ได้ฮอดบ่อนน้ำซับเมื่อวานเขาไปเอาน้ำก็บ่ได้เนาะ
จักสิได้เมื่อหรือบอกมันนี่นะ
แม่น
จักสิได้ห่อข้าวลงข้าวหน้าบ่จ๊ะ
จ้ะน้ำจักสิมีหรือบ่ติมาแต่เช้าป้านนี่ก็ยังบ่ได้โธ่
เออ มันถือหัวเฮานี่
ถึกหัวไผอีกแหละหัวไผก็อุ้ยทีนี้ก็ยังอยู่ปลายคือเก่าหน่อย
เก็บผักขี้เหล็กเลยพี่น้องได้เบิ่งงามแต่แต่นี่นะนี่มีแต่ยอดใหญ่ๆยอดขาวๆใหญ่ๆคูณผู้เก็บก็ได้
มีแต่ยอดใหญ่ๆบ่ล่ะซะ เจ้าว่าไผ เจ้าว่าไผคืนสนี่คืนมันก็ต้องยอดใหญ่อยู่แล้ว
งามคือผู้ขึ้นเนาะ
แม่น
เก็บมาลูกหลาเก็บมา
งาม งามก็ขายบ่ออกดอก
เป็นยังคล้ายบ่ออก
ขายบ่ออกแล้วยังขายบ่ออกเดียว
ยอดยังอะนะ
เงินบ่มีผู้บ่าวอีกแล้ว
ยังจนบ่
แม่นยังจนเงินคำยังจนเงินคำสิไปแต่งผู้บ่าวอยู่
ผู้บ่าวก็บ่สนใจบ่อันอันมันยังจน
แม่น
จนมือย้อนเลือกเดี๋ยวนี้
จนจน เลือกนะซ้ายที่พี่ผู้บ่าวให้เลือก
ลานเลือก
บ่มีบ่มี
แนวนั่นบ่สะ
บ่มีให้เลือกดอก
เอาผ่านไปโลดนะ ที่ไล่งามก็ได้
เอาผาดไปมันเตะสามเตะแรงเห็นอะไร
เอาเตะกับปลามัน
แม่พี่น้อง
เอาไปลองเบิ่ง
ภาษาเพิ่นให้เลือกเอาผู้บ่าวนั่นแหละพี่น้อง เอาไปลองเบิ่งว่าซั่นอ่ะพี่น้องให้ให้ให้ร้านสาวเอาผัวลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาโลด
คำ คันบักได้บ่ดีกับปลา
โอ้
บ่มีคนเดียวแต่ว่าพี่น้อง
เรา รับกะ ให้เอาลองเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ได้หลายแล้ว
ยังเอาลงมาเบิดต้น
มา พี่น้อง ให้สนี่เอาลงไปต้นสนี่ก็โยนลงโยนลงเลย
ไปเบิด
อ๋อ
อันแกงน่ะมันมีแต่ตอนมานะบ่ให้ใส่น้ำลาย
บ่
ให้มันมีแต่ตอนมันเอเล่
เออเอาใส่อัน เวลาแกงเขาก็ใส่ไข่หมดแดงน้ำน้ำมันจะแซ่บเนาะละสาว
มันเอเล่แล้วมันแซ่บอยู่ได้มัน
ใส่หนังนะมันจะแซ่บไปซื้อหนังมาใส่
เฮาบ่ใส่น้ำลาย
เจ็บปะ
ใส่หนังใส่ไข่มดแดง
ไผขึ้นอันต้นไม้ลูกหลา ไผขึ้น ฮะ คือยับลงมายับลงมาเลย
ปะ
โอ้ยแก่มันใช้ลูกหลาน่ะ
มันแก่บ่ฮาม
เออ
แก่แห้งบ่ฮาม
มันแก่
มันแก่ใส่โลด
มันแก่ใส่รถมันติ
โอ้ย
มันแก่ แก่ปะทีมหน้าน่ะโอ้ยน้องก็ได้ ผู้เอื้อยละขึ้นละคืออันผู้เอื้อยละอยู่ปลายไม้บ่น้องก็แก่ปะทีม
เก็บ
เออโอ้ยนั่นน่ะแล้วมันสิได้ลายค่ะ
อยากกันแหละ
เออ
มีญาติกันอย่าเฮ็ด
บ่หายนะ
อือ เออหายแล้วเด้อชูนละชูเอ้าชูนแหละ
ศูนย์ละบ่
ชูนแหละผู้
เออ
พูน
ศูนย์หล่นหามเลย
พูน ชูนยังได้บาทนี่
อ้าวเอื้อยได้สิลงได้ป่ะนี่นะ มาเอาเอื้อยเด้อ เติกมาแม่มาไก่กันไดเอากูนะ
อ๋อ ลิงกำลังลงเลย
หักนะ สนี่สนี่ลงบ่ได้พี่น้อง เอ้ยสนี่ลงบ่ได้ ลงได้ได้อันนี้นะ อุ๊ย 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 พี่น้อง จนได้บาดแผลเลยพี่น้อง เลือดย่อยเลือดย่าง ผักอยู่เฮาเลยจักนาที
ไปเอาถุงยางหน่อยเตียงมาให้แม่ไปลูก สบายดีพี่แอน
อืมน่ะน้องนิ่ม
ป้าลุง
อันนี้แล้วพี่น้องที่ว่าเพิ่นไปหาหมอนะ
เอาเอาสบายดีนะแม่ลูกสบายดีป้าลุงสิโอ้ย
ปอดเพิ่นขึ้น
หาย
อืม
พูนดิ้นดิ้น
อ่าพี่น้องก็ได้ลายเติบไปแล้วนี่ อืม
เอามาลูกหลาเอามา
เฮาก็สิ เอาคนมาหาม เฮาก็เสียเมื่อแกงพี่น้องเอ้ย
อย่างสั่งบ่เปลืองแนวกินเนาะ หาของป่าพี่เนาะ
มันบ่มีเนาะพี่น้องเฮาบ่มีเงินเนาะเฮามีเหล็กหน่อยพี่น้องเอ้ยเฮาก็ เอาขี้เหล็กนี่แหละสิไปต้มให้เพิ่นมื้อนี้นี่พี่น้องสิต้มแกงให้เพิ่นกิน เฮามาเอานี่เพราะว่าเฮาคิดหาอยู่ว่ามื้อนี้สิเอาหยังเด้ให้สร้างกินถ้าพ่อก็จมอยู่ว่าเอาหยังเด้ให้สร้างกินว่าซั่น สร้างสิมาเฮ็ดเฮือนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิเอาขี้เหล็กนี่แหละไปต้มสู่เพิ่นกินเนาะ ว้าย น้องชายกะพี่น้องมีแต่คนดื้อๆ
เอาเอาเอาขึ้นอีกแล้ว
น้องเอื้อง
น้องอื่นกันฮะ
เมื่อนี้เฮาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอน สบายดีพี่น้อง